นั่งกับทรายมา อ้าววายุวายุสวัสดีครับก่อนเร็ววายุครับ
สวัสดีครับก่อนเลยนะวางวางรถก่อน
สวัสดีครั
ทำดีๆทำดีๆ
บโอ้ น้องมีนน้องมีนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
จ้าก่อน
จ้า
จ้าโอ้ยเล่นอันเดียวเลยไม่แย่งใครเลยนะคะ สวัสดีครับหรอ
อายุทำไมเรื่อย
อย่าไปแย่งน้องนะ
อ่า
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
นี่ วันนี้มาเล่นกองทรายอีกแล้ววันนี้เปลี่ยน
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
เพิ่มจากรถมาเป็นสัตว์ป่าโอ้โห นี่มีตัวอะไรบ้างเนี่ยวายุ
ช้าง
ในช้างหนูโอ้
วายุนี่ลูก
ไป
ป้าป้ารับ โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยวันนี้คุณยายกับข้าวมาให้ด้วย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
แกงจืด เพิ่งแกงเล็กนี่
กินไหมล่ะ
อร่อยนะน้องมิน
มาไหมลูก
ป้าไปไหนล่ะคะกินข้าว
เดี๋ยวจ้ะ
อ๋อ โอ้โหวายุ เอาตัวอะไรดีโอ้ไม่สนใจเลย เล่นรถอย่างเดียว